อันนี้กิ้งกือน้อยแม่
กราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับ ทุกทุกท่านนะฮะ ทุกทุกคนเลยครับ กับช่องของ
เพราะว่าถ้าหนู
คำมอส
เรียนให้เสร็จ
ลําเพลิน OFFICIAL
ได้ เปียกหมดเลย
กับเช้านี้ครับ บรรยากาศฝนตกทั่วฟ้า ทางบ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่ครับ สำหรับเช้านี้ ตื่นขึ้นมาก็มีครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วฝนก็ตก
แม่สวย
มองบ่เห็นฮอดภูเขาครับพี่น้อง ภูเขาก็มองบ่เห็นละ
โอ้จ้าคุณครู
โอ้ ต้นบักหุ่งต้นนี้
ผู้ปกครอง
ไม่รู้ว่ามันจะให้ลูกไหม ผมปลูกไว้ตั้งแต่
ถามแม่จ้าพอดีหนูรับชุดนักเรียน
ยังเป็นเบี้ยเล็กๆ
ของใจที่หันไป
ก็ไม่นึกว่ามันจะโตขนาดนี้ แต่ว่า
อะไรคะ
อ๋อ มันเป็นดอกอยู่ ฝนตกแบบบ่ฮู้โตเลยครับ บ่ฮู้เมื่อเลย
อันคุณครูรบกวนคุณครูอันเอาเบอร์นี้อัน
ตื่นขึ้นมาจั่งว่า
ไลน์กลุ่มได้บ่จ้าเพราะว่าเครื่องนั้นมันพังจ้ะ
โอ้ฝนตก
อันเป็นเลยเบิ่งไลน์กลุ่มบ่ได้จ้ะ
อ๋อ มันเริ่มจะเห็นภูเขาแล้วนะ
แม่นจ้ะ
เมื่อกี้มันไม่เห็นภูเขา ตอนนี้เริ่มเห็นละ
ใส่ชุดพละได้ลูก พละสีอะไรก็ได้ ขอเป็นชุดพละ เพราะพรุ่งนี้จะมี
ฝนตกลงมาเทื่อใดก็จะเป็นสภาพจั่งซี้ตลอด แต่ว่าสายมาก็สิเห็นเดือนเห็นตะวันบ่บุพี่น้องเอ้ย เริ่มจาง เริ่มมองเห็น ในขณะที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็ฝนตกนะพี่น้องนะฮะ ฝนตกด้วยเนี่ย ผมถ่ายทำอยู่นี่ก็ฝนตกลงมา แต่มันเป็นฝน เขาเรียกฝนอะไรนะแบบนี้นะ ฝนปรอยๆ แบบบ่แม่นแฮงไหมครับ โอ้ ตัดกิ่งไม้ไอ้นี่ลงมาเนี่ยยังไม่ได้ <coughs> ตัดแล้วก็ทอนๆ ไว้ เอาใช้ประโยชน์ หลังคาก็ทันได้มุง หาเงินหาทองอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ปิดฤดูกาลพอดีนะ ถ้าเบิ่งเงินยูทูบออก พอได้ใช้หนี้ใช้สินเขา เหลือจากใช้หนี้ใช้สินเขาแล้วพุ้นละ เถียงนาอันนี้ก็หมอบตั้งแต่พายุมาเที่ยวแรก พังหมดเอาโลด ก็เลยบ่มีผู้ใดมาซอยโจมขึ้น มันหนัก โจมบ่ไหว <coughs> ขอโทษขออภัย เสียงไอแฮง ต้นจานก็ใหญ่แล้ว อันนี้ต้นประดู่ รุ่นแรกที่ปลูก กล้าข้าวปีนี้ก็งาม เพราะว่าฝนฟ้าดีแต่เว็น แต่บ่รู้ว่าไปเดือนทางหน้านี่ ยังจะมีฝนดีแบบนี้บ่พี่น้อง ของเพิ่นก็งาม อันนั้นของเพิ่นเด้นี่ อันนี้ของผม คือห่างแท้เนาะ จริงๆ แล้วบิ่งนี่จะบ่ค่อยได้ข้าวได้น้ำดอกพี่น้องนะครับ แต่ปีกายนี่บ่ค่อยได้ข้าวได้น้ำ เพราะว่ามันมีแต่หญ้าเต็มเลย บิ่งเนี่ย ไม้พะยูง รอเขาโต เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าจะค่อยพ้อกัน ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามทุกท่าน ที่เป็นผู้มีพระคุณอย่างยิ่งสำหรับผมนะครับ ถ่ายหยังก็เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวสิไปถ่ายแล้ว ช่วงพักวงก็ได้ ถ่ายอยู่แต่นาเจ้าของก็ย้านพี่น้องเบื่อ ย้านพี่น้องหน่าย ขอบคุณมากครับ หญ้าฮกอีกแล้วหม่องนี้ จั่งพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ